ส่งของลูกค้าจ้า มีของมาส่งแล้วจ้า ส่งอีกบ้านค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องเคธี่สะใภ้ไทญ้ออีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะเดินทางไปที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ วันนี้จะไปทำธุระนะคะ ไปส่งทองให้คุณปู่นะคะ แล้วก็จะ โพสต์รับออเดอร์แหนมเนืองด้วยนะคะ รับหิ้วนะคะ ใครที่สนใจก็สามารถสั่งได้เลยนะคะ ส่งเย็นนี้เซกาบึงคงหลงนะคะ ราคาแค่รวมหิ้วให้แล้วนะคะ รอรับความอร่อยตอนเย็นเลย ไปจ้าออกเดินทางกันค่ะ วันนี้ไปกับสามีสองคนนะคะ ลูกสาวไปโรงเรียนแล้วจ้า ถึงอุดรแล้วค่ะทุกคน วันนี้อากาศร้อนมากเลย เดี๋ยวฝนตก เดี๋ยวฮ้อน มานำทาง เสร็จแล้วสามีทำธุระเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปซื้อของกันต่อนะคะ แล้วก็จะไปร้าน แหนมเนือง ไปค่ะ วันนี้คนขับรถของเรา เข้มแข็งมาก โอ้ มีรถสวน มีรถสวนมาเราต้องถอยก่อน แวะดูเหล็กก่อนนะคะ แวะซื้อของไปทำรถแห่ค่ะ คุณสามี กำลังเฮ็ดรถแห่พี่น้องมื้อนี้ เป็นวันปกติ แต่ว่ารถเขายังติดอยู่นะเมืองอุดร เมืองอุดรรถติดอยู่นะจ๊ะ อืม รอของขึ้นรถกันค่ะ โอ้ย จักเอียงของเพิ่นละเนาะ อุปกรณ์เพิ่นพี่น้อง หลายเติบ อุปกรณ์รถแห่ของคุณชายเขานะคะ เออ หลายอันหลายแนวค่ะ ก็จะฮอดบ้าน แต่ละมือกับคำมับ เอาของขึ้นรถก่อนนะคะ ได้อะไรบ้างพ่อวันนี้
แผ่นเหล็กซิงค์ครับ จะเอาไปทำรถแห่
ทำรถแห่ ได้แผ่นเหล็กซิงอย่างเดียวบ่
ไม่จะไปซื้อตะแกรงอีกอยู่ แล้วก็จะพาเมียไปซื้อแหนมเนืองมาขาย
โอเค เดี๋ยวเราไปซื้อตะแกรงก่อนเหรอคะ ระวังระวัง
ไปแหนมเนืองก่อนค่ะ
ไปในเมืองก่อนค่ะ โอ้ย ทางอะแคบพี่น้องเอ้ย ซอยน้อยๆ
ถนนอันนี้นี่ถนนเวียดนามได้นี่อันนี้นะ
ถนนเส้นเวียดนามเหรอ
อืมถนนอาหารเส้นเวียดนาม
อุ๊ย เลิศเลิศดูเด็ทุกคน เฮามาอุดรอาทิตย์ละสามเทื่อ เฮาบ่เคยมากิน เดี๋ยวรอบหน้าเนาะป้าเนาะ
มันกินไม่ได้มันมัน
ตอนเช้าอ๋อ
น่าจะเช้า
น้ำตอนเช้าต้องมานอนนี่ อันนี้โรงแรมอะไร
ไม่รู้
คอนโด กัลปพฤกษ์แกรนด์พาร์ค โอเค ไปกันต่อค่ะ
อ๋อหักลงล่ะ
อืม เกิดเหตุการณ์แล้วค่ะ มันเป็นอะไรนะป๊า
นี่มันพับลง
โอ้ย
มันมัน
มันเหล็กพับลงแล้วนะคะทุกคน เราจะจัดการยังไง
ม้วนก็ม้วนไม่ได้
ม้วนเข้าก็ไม่ได้ สิหอนเฮือนบ่เนี่ย สองร้อยโล ทำยังไงดี เขาจะแก้ปัญหายังไงคะ ซื้อแผ่นเหล็กค่ะ ไปต่อ ไปต่อทำรถแห่ มันพับลงมันก็จะอันตรายเนาะคะยามเราขี่รถ ต้องหาวิธีแก้กันใหม่ ทำยังไงดี เมียกับเฮ็ดนำบ่เป็นเด้อบัดนี้พี่น้อง ตั้งแต่มายังไม่ได้ลงจากรถเลยค่ะ ร้อนมากวันนี้ สุดท้ายเราก็ต้องลงไปช่วยอยู่ดีนะคะ ถึงแล้วจ้า เดี๋ยวไปสั่งแหนมเนืองกันก่อนนะคะ กำลังรอออเดอร์ค่ะ สั่งไปแล้ว รอรับความอร่อยได้เลยนะคะ นี่ที่แหนมเนืองอุดรธานี เจ้าประจำของเรา ถึงช่วงนักเรียนเลิกเรียนพอดีบัดนี้พี่น้อง เขาสิออกจากอุดรได้ประมาณจักโมง วันนี้เราจะสั่งแบบพร้อมทานไปเลยนะคะ ลูกค้าสั่งแบบพร้อมทานไปถึงบ้านจะได้ทานเลยเนาะ มาแล้วครับ พร้อมทานเลย โอ้โห
ว่า
อันนี้วางข้างล่างได้ไหมคะ
โอ้ยันได้เอาเมื่อจะเล็กซิ่งแล้วบ่ไหวว่ารถว่ะ
ได้ค่ะได้ได้
ตะแกรงเพราะว่าว่าว่ามื้ออื่นสิได้สิได้ไปอุดรอยู่มื้ออื่นสิได้มาอุดรอยู่จังเอาตะแกรงมื้ออื่น
เหลือใหญ่อีกหนึ่งใช่ไหม
ปึ๊บปึ๊บ
ไหนครับ
ฮะ
อ๋อถอย
เล็กซิ่งบ่
มีมีรอบหนึ่งที่อ่ามามาสั่งแล้ว
แค่ละ พันสามห้าสิบ
ไม่ได้ไม่ได้ตัวแหนมไอเป็นชุดเล็ก <laughs> แต่ว่าไอไม่ได้อันนั้นไว้ก็เลยแล้วไปเลย
เบอร์สิบเก้ามันบ่ เออเขาเอามาหก เอามาหกแผ่น
จะ
เออประมาณนี้แหละ
ครบไหมเอ่ย
หมูน่าจะครบทุกตัวค่ะ
ตะแกรงถึงมื้ออื่นมื้ออื่นถึงซื้อตะแกรงมาก่อน
<laughs>
รถมันหนักหมดแล้ว ครับครับ
ไม่ได้หมูกลางหรือเปล่าคะรับก่อน
อะไรนะคะ
ไม่ได้หมูกลางหรือเปล่าคะรับก่อน
ไม่ได้หมูเป็นชุดเล็กอะค่ะแบบพร้อมทานใช่
อ๋อหมูชุดเล็ก อันนี้จะรวมบิลจ่ายหรือว่าหนึ่งรอบคะ
เออไม่เป็นไรแล้วแต่สะดวกแยกก็ได้ค่ะ ได้ค่ะ
หมดเอาแล้วตะแกรงมัน
เดี๋ยวขอเช็คของก่อนนะคะ
สองพันสี่ร้อยแปดสิบ
ได้ของครบแล้วจ้ากลับบ้านกันจ้า เต็มรถเลย รอรับความอร่อยนะคะ ส่งสามีภรรยา ผู้สู้ชีวิต เดี๋ยวกลับบ้านเดี๋ยวไปดูตอนส่งแหนมเนืองกันนะคะทุกคน เป็นง่ายๆค่ะ อืม แซ่บ ไต้หวัน ไม่พังไอ้พ่อ กัดกับบักพริก เข้ากันค่ะ อืม ถึงค่ะ อืม ส่งของลูกค้าจ้า
เดินไปแล้วจ้าตอนนี้สามีก็ไม่พูดอะไรให้เลย
ดำเนินมอ
แม่ค้าก็กำลังติดลูกค้าอยู่เนาะ ขายดีดีร้านเราอยู่กลางทุ่งกลางดงก็ดี อ่ะ ความอร่อยมาส่งก็ต้องรับไปก่อนนะคะ คุณสามีของแม่ค้า
ขอบคุณนะคะ รอบหน้าสั่งใหม่ค่ะ เงินทอนค่ะ เอาสี่สิบบาทเด้อ
เดี๋ยวเบิร์ด ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายขอบคุณมากๆค่ะอย่าลืมสตอนะคะ
ขายดีขายดี ส่งอีกบ้านค่ะ บ้านที่เราคุ้นหูคุ้นตามะ บ้านผู้ใหญ่บ้าน ลูกสะใภ้ ลูกสะใภ้สั่งมาให้แม่ย่ากินนะคะ เอ้ยจะเป็นตาหักแท้เนาะมีของมาส่งแล้วจ้า สวัสดีค่ะ อีกหนึ่งออเดอร์ค่ะ พี่สาวศรีสวัสดิ์คนสวย เจอกันที่ช่องแดงนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ <laughs> แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ คิดถึงที่สุดเลยค่ะ สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ คิดถึงมามีไหมคะ คิดถึง
กับข้าววันนี้ได้เป็นเมนูลาบปลานะคะทุกคน ก็จะมีแบบสุกแบบดิบ มาถึงแม่ก็ทำการลวกผักนะคะ คุณยายทำรอแล้ว อร่อยมากๆเลย แต่เราไม่ได้กินนะ เพราะว่าเรากินมาที่รถประมาณสี่โมงแล้วยังอิ่มอยู่เลยค่ะ
ลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้สะใภ้ไทญ้อด้วยนะคะ บาย